พงอักษร ให้เกียรติจุดเทียน บาทน้ำมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีในการนี้ ขอเรียนเชิญ ท่าน พลโท บุญสิงห์ ภาคกลาง
นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
เนี่ย ครับในการนี้ขอเรียนเชิญคุณป้อมสกลประกอบนะครับที่ด้านหน้าอาสน์ที่พระพิธีธรรมนั่งนะครับจะได้จุดเทียน
เพิ่นเอามาให้คนมีดวงผู้ใดเหนือดวงก็สิได้รางวัลที่หนึ่งขัดเทือนจากมือนี้แต่จะได้บัตรตาดีๆครับเด้อมาบูชาคุณหลวงปู่แล้วกันขัดลืมขัดเทือนบูชาคุณหลวงปู่แล้วคิดพอ
เป็นพระครูโสภณที่ในวัดเจ้าคณะตำบลชั้นตรี แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในราชทินานามเดิมปีพศสองพันห้าร้อย
ในความ ปลื้มปิติหรือว่าบางท่านในการสวด บทมาพุทธาภิเษก ท่านใด โยมคนใด สวดได้
อาระเมสัมปันโน ปัญจ อุปปา